สวัสดีจ้ากลับเข้าสู่รายการ Madam Hoi จ้าพี่น้อง พาพี่น้อง มา ย่างทะเลจ้ะ เดินรอบทะเลเนาะจ้ะ จ้ะพี่น้อง ย่างรอบทะเล เขานั่งรถ
One go here.
เขานั่งรถบัสเรียบร้อยอุ้ย
You want go here?
Oyster darling
No, no.
เออ เขานั่งรถบัสเรียบร้อยเนาะจ้ะเขาก็มาลงทะเลเนาะนี่พี่น้อง
You want?
เย้
Hey, go here.
อือฮะ พี่พี่น้อง หอยนางรมเด้อจ้ะ ที่เห็นน่ะคือหอยนางรมเด้อจ้ะ พี่แม่พี่น้องมองนี่นี่นี่พี่น้อง หอยนางรมหลายเลยจ้ะนี่ นั่นเห็นบ่นี่ นั่น คือหอยนางรมเด้อจ้ะแต่ว่าลงบ่ได้เด้อจ้ะ ห้ามลง
You internet maybe.
เขาไม่ลง
Hello.
นี่พี่น้อง พี่ พาพี่น้องมาเลาะ พวกเฮีย darling
Yeah, you internet for me.
เนี่ยเนี่ยจ้ะ ถ้าเนี่ย walk here and I internet for you I hot เนี่ยจ้ะพี่น้อง ทะเลสิงคโปร์จ้ะ ทะเลสิงคโปร์
Oh, oh.
อุ้ยหอยนางรมบักหลายนึงพี่น้อง หอยนางรมเต็มมีแต่ตัวใหญ่ไหมพี่น้อง เออ no fishing darling นี่จ้ะ ก็สวยไปอีกแบบเนาะจ้ะ สวยไปอีกแบบเนี่ยถ้าเราจะไปเที่ยวมองหันเลยจ้ะนั่งเรือออกไปเที่ยวไปหยัง เนี่ยจ้ะ ก็เป็นเมืองหลวงเมืองหยังนะจ้ะ ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งสวยๆงามๆ ทะเลข้างทะเลก็เป็นภูเขาจ้า มีเห็ดมีอหยังหลายอย่างเลยจ้ะโอ้ ป่าก็เป็นตาหาเห็ดคือหยังนี่จ้ะพี่น้องสวยๆทั้งนั้น นะจ้ะวิวสวยจ้ะ แต่เล่นน้ำไม่ได้นะโซนนี้ที่เขาอันนี้ไว้ที่เล่นน้ำบ่ได้ด้วยจ้ะ เขาล็อกไว้บ่ให้ลงนะจ้ะเดินเดินเที่ยวได้ ทะเลนิวเอ้ยทะเลสิงคโปร์ no นิวซีแลนด์ นี่จ้ะพี่น้องล้อมรอบ บรรยากาศอันนั้นอ่า I think อ่า swing darling go here go next here I don't know how much นะจ๊ะเป็นกระเช้ากระเช้าไฟฟ้าเนาะจ้ะ
No.
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เนี่ย how much you can go look เนี่ยโรงแรมพี่น้องโรงแรมติดทะเลกับสีแพงเติบโอ้โอ้ you look you look you see เนี่ย
Hmm.
กระรอกพี่น้องกระรอก
Hmm.
อืมกระรอกกระรอกอากาศร่มรื่นจ้าพี่น้องเหมาะกับการมามามาย่างออกกำลังกายเนาะส่วนมากเขาจะมาเดินออกกำลังกายเนี่ยจ้ะนั่งพักผ่อนอู้กระรอกหลายครับพี่น้องอ่ะแล่นขึ้นห้องต้นไม้เนี่ยจ้ะประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์อืมผักติ้วด้วยจ้ะนี่ผักติ้วงามครับกระรอกสีแดงสวยครับจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เฮาในด้วยจ้าเป็นกำลังใจมาเที่ยวก็เลยเอาบรรยากาศของสิงคโปร์มาให้พี่น้องได้ดูเนาะจ้ะขอบคุณพี่น้องหลายๆนะจ้าสวยงามมากสวยงามมากนี่ไม่รู้ไม่รู้เขาเรียกลูกอะไรอ่ะแต่พี่น้องยังใหญ่เลยจ้ะมันเหมือนดันโอ้ต้นหูกวางต้นหูกวางบ่พี่น้องคือใบต้นหูกวางเลยจ้ะเนี่ยหรือดอกกระโดนแหละเนี่ยดูดูพี่โชว์พี่น้อง
When I open it,
หื
open.
เนี่ย
But look inside.
มันเหมือนมันเหมือนดอกกระโดนด้วยจ้ะนี่น่าจะดอก กระโดน
You want look?
ฮะ you how you open too hard ลูกยังไงแม่พี่น้องพี่เดี๋ยวมึงเนี่ยพี่เป็นสวยงามจ้ะสวยงามเนี่ย you look seed น่ะ darling เนี่ย open finish seed here กระโดนจ้ะพี่น้องต้นกระโดนนี่นี่พี่น้องลูกของย้ายลงเลยจ้ะนี่แต่ว่ามันเหมือนต้นหูกวางเนาะต้นหูกวางค่อยไม่รู้ว่าดอกมันเป็นยังไงเนี่ยจ้ะ
Yeah,
พี่น้อง
same uh, coconut.
เนี่ย
Think you open.
เนี่ยพี่น้องลูกของยายนึงฝรั่งมันจะเบิ่งข้างในข้างในมันก็เป็นเม็ดแหละเหมือนเม็ดถั่วแหละเนี่ย เนี่ยใบมันน่าดอกมันเหมือนดอกกระโดนเนาะเราไม่เคยเห็นดอกเคยไหม เนี่ยจ้ะ ร่มรื่นโอ้ยบิง why you play sit here เบิงมือเปื่อน
No seed here.
เนี่ย seed เนี่ย
Look.
big seed พี่น้อง ฝรั่งอยากรู้ว่ามันข้างในเป็นยังไง
Same coconut.
หุ่น
Seed is here.
เต็มโอ้ยพี่น้อง เนี่ย I tell you เนี่ย seed
Wait.
เนี่ย
Look here.
yes same
Wait.
เนี่ย เนี่ยข้างในมันจะเป็นเม็ดอย่างเงี้ย เนี่ย ฝรั่งอยากหูมือเปื้อนเลยพี่น้อง เออ
It's not?
เนี่ย same butternut อ่ะเนี่ยเนี่ย
Not?
No, but can eat this a seed for make for go tree. เนี่ย ฝรั่งอยากหูโอ้ยพี่น้องบอกบ่ฟังเนี่ยพี่ เต็มเลยจ้ะพี่ กระรอกมันจะมากินเนาะจ้ะ เนี่ยมันก็จะร่วง ดอกมันเหมือนดอกกระโดนเลยพี่น้องเนี่ย เนี่ยมันเหมือนดอกกระโดนนะ เนี่ย เนี่ยมันร่วง กระรอกมากัดมันเนาะเนี่ย เนี่ย เนี่ยจ้ะพี่น้อง อืม มันจะเหมือนเหมือนกระดอกกระโดนบ้านเฮา เนี่ยจ้ะ
What tree?
สวยงาม I don't I don't know this uh same uh tree Thailand, but I I know ever see uh fruit เนี่ยพี่น้อง มันเหมือนต้นหูกวางแหละ เนี่ยจ้ะ เนี่ย เนี่ยมันเหมือนต้นหูกวาง ก้อยก็ว่าหูกวางอยู่นะแต่ก้อยไม่เคยเห็นลูกเอ่อต้นหูกวางเนาะเนี่ยสวยงามจ้ะพี่น้อง สวยงาม คลิปนี้ทำไม่เยอะเนาะจ้ะ ทำสั้นๆ นี่เรือที่เขาเขาพาไปนักท่องเที่ยวไปเที่ยวข้างนอกจ้ะ กลับมาแล้ว
See?
เนี่ยจ้ะ กลับมาแล้วหน่อยอีกลำหนึ่ง พาไปข้างนอก จ้ะน้อง ตอนนี้น้ำ ทำวิดีโอสั้นๆเป็นโขดหินทั้งนั้นเลยจ้า ทะเลหิน เหมือนนิวซีแลนด์เนาะเป็นทะเลหิน เล่นน้ำไม่ได้ พี่น้องมันจะมีบ้านอยู่ฝั่งโน้นน่ะ อันนั้นเรือใหญ่ที่เขาหาปลาส่งของฝั่งทางโน้นเนาะ หาปลาส่งของ นี่จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราช่อง เราน้อยๆในด้วยจ้าเพื่อเป็นกำลังใจไปเที่ยวสถานที่ไหนก็อยากจะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้าเฮามาสิงคโปร์เราก็อยากจะ ถ่ายสิงคโปร์ประเทศ เขาเจ้าให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้าว่าสิงคโปร์เป็นจั่งใดเนาะจ้า ก็เฮาจะเก็บเป็นวิดีโอไว้ เพราะว่าเฮาแบบได้มีโอกาสมาแล้วเนาะจ้า ได้มีโอกาสมาแล้วก็เลยเออขอถ่ายเป็นวิดีโอเก็บไว้เนาะจ้าเฮาก็บ่รู้ว่า อนาคตเราสิได้มาเที่ยวอีกบ่จั่งซี้นะจ้ะ ก็ขอเก็บเป็นคลิปไว้ สวยสดงดงามจ้ะ สิงคโปร์เป็นเมืองน่าเที่ยวอีกเมืองหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องสวยงาม อันนี้เรานั่งรถในเมืองแล้วเราก็มาเที่ยว เนี่ย ต้นอะไร เนี่ยจ้ะ บ่รู้ว่าต้นเอ่อดอกอิหยังนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ มันร่วงพอมันมันแก่แล้วมันร่วง อากาศดีดีพี่น้อง อากาศคือบ้านเฮา แต่ว่าต้นไม้มันหลายมันบ่ร้อนจ้ะมันมันร่ม มันเย็นอยู่ตลอดจ้ะ มาเที่ยวได้สำบายจ้ะ <coughs> อันนี้เรือประมงนะจ้ะ เรือประมงเรือขนส่งของเขาเจ้าเนาะจ้ะ ทั้งคุณ โอ้ยน้ำทะเลพี่น้อง คลื่นซัด ฝรั่งไปสุดคุณละจ้ะ จะฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้เลยจ้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าว่าจะพาไปไส ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะจ้าที่ติดตาม แต่ขอให้พี่น้องบ่เจ็บบ่จนลาภล้นพ้นภัยสุขทุกคนนะจ้า เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า